สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเล่นกันใน mod ซุปเปอร์ฮีโร่กันนะคะ ซึ่ง mod เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตชุดเกราะกับอาวุธออกมาใหม่ๆอีกแล้วนะ ซึ่งให้ความสมจริงคล้ายๆกันในตัวหนังนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งในฝั่งของ ดี ซี แล้วก็ในฝั่งของ Marvel เลยนะ เออพี่เคนทำอะไรวิดพื้นเหรอ
วิดพื้นเนี่ยจะได้แข็งแกร่งเหมือนไซตามะยังไงล่ะ
ใช่พี่เคนจะฟิตร่างกายเหรอ ไม่ต้องฟิตแล้วเพราะว่าเขามีชุดเกราะฮีโร่ให้ใส่แล้วนะ
ฮะจริงนี่แล้วเราจะแข็งแกร่งเหมือนฮีโร่เลยเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าจะคล้ายๆกับฮีโร่ในหนังเลยนะ
โอ้ว้าว
อันแรกที่เราใส่ก็คือชาแซม แปลงร่างเป็นชาแซมซึ่งถ้าเราคลิกขวานะคะ
แซ ม
ก็จะมีพลังยิงสายฟ้าออกมาได้ค่ะจิ้ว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 
ว้าวจิ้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 ว
ถ้าเรากด C นะคะ ก็จะเป็น super speed ค่ะ ก็คือวิ่งเร็ว
โอ้โหดูสิวิ่งเร็วอย่างกับ The Flash แน่แต่ช้ากว่านิดนึงนะ
เอ้ยไม่เท่า The Flash หรอก The Flash เขาไวว่องที่สุดแล้ว
ว้าวแต่อย่างเท่บอกเลย
วิ่งทะลุมิติได้เลยล่ะ The Flash เนี่ย <laughs> วิ่งไวน่าดูเลยอ่ะ เออเขาทำชุดเกราะดีเนาะ
เขาไม่ได้แค่วิ่งไวนะเขาต่อยหนักด้วย
เขาบอกว่าชุดเกราะพวกนี้เป็นชุดเกราะซุปเปอร์ฮีโร่อย่างเท่เลยนะ
เอาซอมบี้พลิกใส่
เท่มากๆกันแหละ นอกจากเท่แล้วเนี่ยเสมือนจริง แล้วยังไฮโซเลยนะ ทั้งไฮโซไฮเทคแล้วก็แบบว่าล้ำสมัยด้วยแหละ
โอ้โหสุดยอดดีนะพุงไม่ล้ำหน้าด้วย
เอามานั่นเป็นที่คนใส่หุ่นของคนใส่ละพี่เคน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไอรอนแมนบ้างดีกว่านะคะ ไอรอนแมนเนี่ยต้องใส่เป็น Mark นะคะ อันแรกที่เราใส่เป็นชุดเกราะไอรอนแมนที่เป็น Mark แปดสิบห้าค่ะ
โอ้โหไหนลองใส่ซิเหมือนในหนังเปล่า
นี่ถ้าเรากด G นะคะ จะเป็นการแปลงร่างใส่ชุดเกราะไอรอนแมนค่ะ สามารถใส่แล้วก็ถอดได้นะ
กระชิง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 
อุ้ยยังเท่เลยดูดิหูเท่มากเลยอ่ะ
เหมือนในหนังเลยเป็นชุดเกราะนาโนเลยเนาะ
ถ้ากด spacebar เราก็จะมีไอพ่นนะคะ ออกมาจากมือกับเท้าแล้วก็ทำให้เราบินได้ค่ะ
อุ้ยบินได้ด้วยจริงนี่ดูท่าสิโอ้โหเหมือนในหนังเลยอะ
บินได้เหมือนไอรอนแมนเลยนะ
ว้าวทำไมมัน smooth อย่างเงี้ย
โอ้ยอย่างเท่เขาว่ามันเท่ขึ้นนะ ของเก่ามันยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ ของใหม่มันสุดยอด แล้วก็ต่อยหนักด้วย
มีไอพ่นมาจากหลังด้วย
นี่ต่อยแรงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโหดเกิน
แล้วก็ยังมีปุ่มอื่นให้เราได้กดอีกนะคะ ถ้าเรากดปุ่ม C นะคะ จะเป็นการชาร์จพลังแล้วก็ยิงเลเซอร์ออกมาค่ะ
โอ้โหดูสิเปิดเกาะมาจากข้างหลังเลยเหรอ
ใช่ดูดิ ดูเลเซอร์ดิโอ้ยเลเซอร์มันอลังการงานสร้างมากเลยอ่ะ
ไม่ครับทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยว้าว
นั่นน่ะดิดูไม่เหมือน Minecraft เลยนะ
เนาะ
<laughs> ดูดียิ่งกว่า Minecraft อีกอะแล้วก็ถ้าเรากด V นะคะ จะเป็นการสร้างเกราะขึ้นมานะคะ หรือว่าโล่เนาะ
แล้วก็มีเปลี่ยนเป็นดาบได้ด้วย
สามารถสร้างเป็นโล่หรือว่าสลับกับดาบก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นดาบเลเซอร์นะคะ
นี่ถ้าหัวเรากลมอีกหน่อยนึกว่าเกมอื่นนะเนี่ย
<laughs>
มาเดี๋ยวต้องลองหน่อยแล้วมันจะเจ๋งเกินความเท่เปล่า
เอ้ยแค่ปุ่ม C ยิงเลเซอร์ได้นี่ก็สุดยอดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาชุดเกราะที่เราเลือกเป็นบางชุดนะคะ ไปสู้กับมังกรในตอนท้ายคลิปในโลก The End มังกรเนี่ยเนาะ
มาเลยมาไหนลองดูเด้
อันนี้เราก็คัดเลือกมาแค่บางตัวนะคะ จริงๆชุดเกราะซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยเขามีเยอะกว่านี้นะคะ
โอ้โห ดูดิสไลด์สไลด์ล่างเลย
มีอีกหลายตัวเลยอะ แต่ว่าเราคัดมาแค่บางตัวนะ
โอ้ยอลังการเวอร์
ให้ดูเปิดเกราะข้างหลังดีหูยชอบมากเลยมันเท่มากเลยนะ
พี่เคนขอเรียกอันนี้ว่าเกาะปลาหมึก <laughs> มีหลายแฉกนะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยโอ้พี่เคนโอ้มันยาวขนาดปลาหมึกเลยเหรอ
ดูพี่เคนยิงดิจิ้วจิ้ว
เดี๋ยวเราลองมาใช้ดาบกันบ้างเนาะนี่ดาบเลเซอร์ไงล่ะโอ้โห
โอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ
โอ้ยดูท่าเฉือนมันดิเฉือนแป๊บเดียวสลามมั่งเท่งตุยเย่เลยอ่ะ
โหดเวอร์เอาซอมบี้ pig เด้
ไอ้ซอมบี้ pig ก็บอกยันมาเลยเสกมาเลย
โอ้โหถึกด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอยิงเลเซอร์กันหูเลเซอร์ยิงระยะไกลเลยนะเนี่ย
สมแล้วที่เป็นไอรอนแมน
โอ้ยไอรอนแมนเขาเจ๋งอยู่แล้วนี่เป็นไงล่ะโอ้โหลอยละล่อง <laughs> ลอยไปด้วยยิงไปด้วยก็ได้นะต่อไปนะคะจะเป็นชุดเกราะไอรอนแมนเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าจะเป็น Mark ห้าสิบนะคะนี่เรากด G เพื่อเป็นการใส่ชุดเกราะกันนะคะกด G เป็นการถอดแล้วก็ใส่ได้ค่ะใส่ชุดเกราะให้เท่กันนะโอ้ยดูดินี่ก็เท่ตีถ้ากด
ว้าว
C นะคะจะเป็นการยิงลำแสงเลเซอร์มาได้ค่ะ
ดูดิมันกางออกมาที่มือด้วยล่ะ
จิ้วจิ้ว
จิ้ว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 
จิ้ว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 
ว้าอย่างเท่
เงี้ยเป็นไงไปยิงพวกกันเองก็เกือบตายนะ
เหมือนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่เหมือนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้ากดตัว V นะคะมันก็จะมีดาบเลเซอร์ออกมานะ
นี่เลยกระชิงกระชิงคล้ายๆเมื่อกี้เลยเนาะ
ใช้ฟาดฟันได้แต่ว่าเราอยากยิงเลเซอร์จากกระบอกปืนมือของเราอะนะจิ้วซึมซึมซึม
โอ้โหรุนแรงอุ้ยระเบิดเลย
แงซึมซึมน็อกเลยน็อกเลยโอ้โห
กระเด็นเลยอ่ะ
โอ้โหตายยังเขียด ไอ้เจ้าซอมบี้ pig ลงนรกไปอีกรอบซะ
เหมือนอันนี้ใช้ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกเนาะ
ถ้าเราลองบินฟันล่ะหุยบินฟันก็ได้โอ้โหเขาบอกว่าอเนกประสงค์เหลือเกิน
ว้าวสุดยอด
โอ้โหนี่ขนาดในฝั่งมาเวลนะแล้วฝั่งดีซีจะขนาดไหนเนี่ย
เฮ้ยเขาต้องเจ๋งไม่แพ้กันอยู่แล้ว
มันตามเขาอ่ะมันตีเขาไม่ถึงเพราะว่าเขาบินได้
น่าสงสารซอมบี้ pig กันดูดิโดนยิงทีกระจายเลย
มันมาเป็นหนูทดลองให้เราหอยอย่างเท่ดูดิ แล้วก็ชุดเกราะอันต่อไปค่ะที่เราชอบเหมือนกันก็จะเป็นแหวนนะคะแต่ว่าจะเป็นแหวนของ The Flash นะคะ
โอ้ว้าว
ถ้าเราถือแหวนแล้วคลิกขวาเนี่ยเราจะใส่ชุดเกราะของ The Flash ได้ค่ะ
แล้ววิ่งเร็วจริงป่ะไหนลองดี
ถ้าเรากดปุ่ม C นะคะจะเป็นการวิ่ง super speed ค่ะ
โอ้โห
นี่เป็นไงล่ะ
สุดยอดไปบ้างดิไปบ้างดิ
วิ่งทะลุมิติเลยนะวิ่งเปลี่ยนมิติได้เลย
ยาฮูอันที่สำคัญนะเราวิ่งเร็วถึงขนาดแหกเวลาได้เลยนี่ slow motion
ถ้าเรากด V นะคะจะเป็นการวิ่งแบบ slow motion ค่ะโอ้ยสวยอะสวย
โอ้โห เหมือนในหนังอีกแล้ว
ใช่เหมือนในหนังเลยเห็นเปล่า
นี่เพิ่งเคยเห็นนะว่า Minecraft ทำได้ขนาดนี้เลยนะทำไมมัน slow ขนาดนี้ฟิว
ทำไมมัน slow life ขนาดนี้
มาไหนลองดูซิถ้าจะต่อสู้เป็นยังไง
<laughs> อุ้ยต่อยหนักด้วยโอ้ต่อยหนักต่อยหนักมัดหนัก <laughs> สู้กับแม่มดเหรอ
อืมนี่ไงต่อยเลยต่อยเลย ลุยเลย
โอ้แล้วแม่มดมันกินยาเมื่อไหร่จะตายเนี่ย <laughs> อู้หูติดพิษ
แต่เดือไฟเขาต่อยเบานะเน้นเท่เน้นเท่
เป็นวิ่งเร็วใช่เปล่า โอ้
นี่เลยแล้วเราก็ slow motion ได้ด้ว
ย slow life แม่มดก็
ย
slow life
นี่กระเด็นแบบ slow slow ดูสิแม่มดลอยเลย
ลอยแล้วล่องปิวแล้วลอย
แล้วเราวิ่งมาข้างหลังต่อยข้างหลังได้ด้วยนะ
โอ้ย แม่มดตายยังตายท่า slow motion เลยอ่ะ <laughs> โอ้
โอ้น่าสงสารจุงเบย
โอ้ดูดิน่าสงสารแม่มดจังเลย
โอ้โหลอยแล้วดูดิลอยไปแล้ว
โอ้ลอยไปแล้ว
ว้าว
อีกที่อีกที่ลอยไปเลยฟิว
โอ้โหตายกับอากาศ
โอ้ ย ของกระจาย <laughs> ของลอย แล้วมาชุดเกราะอันต่อไปค่ะเป็นชุดเกราะที่เราชอบมากๆเหมือนกันค่ะว่าคือชุดเกราะของ Doctor Strange ค่ะ
ว้าวนี่คนโปรดพี่เคนเลยนะ
มีผ้าคลุมด้วยนะเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูเนาะนี่ไงเรามีผ้าคลุมมีชีวิตด้วยนะ
นี่พี่เคนใส่แว่นตาด้วยเอาไม่ใช่อ่ะคนละชุดเหรอ
เอ้ยคนละชุดคนละชุดนี
นี่เป็นเวอร์ชั่นให่ม่นะที่ไม่มีไออวกาศโต้ด้วยนะ
นี่ดูดิมีผ้าคลุมแล้วเรากด spacebar แล้วก็จะบินได้เหมือน Doctor Strange เลยอ่ะดูผ้าคลุมด
ว้า ว
ิ
ลอยแล้วลอยแล้ว
ผ้าคลุมมันทำให้เราบินได้อ่ะเขาชอบมากเลย Doctor Strange เท่มากเลยอ่ะในหนังอ่ะ
ว้าว
พริ้วไหวเหมือนกับว่ามีลมพัดจริงๆเลยนะนี่ไงถ้าเรากดปุ่ม C ค่ะมันจะเป็นเวทวงแหวนขึ้นมาค่ะ
ว้าวแล้วเปลี่ยนเป็นดาบได้ด้วยนะ
นี่เป็นพลังแหวนวงเวทค่ะเป็นโล่วงเวทนะคะหรือว่าจะเป็นดาบเวทก็ได้นะคะแต่ว่ามันมองไม่เห็นเราต้องปิด shader ก่อนเนาะแล้วถ้าเรากดปุ่ม V แล้วก็อาจจะเป็นการร่ายเวทค่ะเราจะต้องกดตามตัวอักษรภาษาอังกฤษให้ทันนะคะเราเวทมันก็จะถูกร่ายออกมาค่ะ
ห้ามกดผิดนะถ้ากดผิดต้องไล่ใหม่ด้วยนะ
นี่เราพยายามไล่แล้วนะถ้าไล่ถูกเนี่ยเวทมันก็จะมีปรากฏแสงออกมานะคะอย่างอันนี้ A W D S นะ
ว้า
นี่โอ้โหพลังเวทสวยมากเลยล่ะ
ว ปล่อยเป็นโล่ไปเลยเหรอ
เราลองอีกเวทหนึ่งดิโอ้เวทก็ยาวเหมือนกันนะ
คืออะไรอ่ะเออแย่แล้วอ้าพี่เคนโดนตรึงแล้ว
อันนี้ต้องกดให้ทัน เราสามารถยกเพื่อนให้ลอยได้แล้วก็
ว้าเท่จุง
ยกขึ้นยกลงได้นะแล้วอันนี้ล่ะโอ้เวทยาวมากเลยท่าทางจะเป็นเวทแยกร่างนะคะ
ฮะอย่างนั้นด้วย
เราต้องค่อยๆกดให้มันตรงตัวอักษรนะ
โอ้โห
นี่ไงก๊อปปี้ร่างออกมาแยกร่างเป็นนารูโตะเลย
เฮ้ยมันเดินได้เหมือนเราเลย
มันทำเลียนแบบเราทุกท่าถ้าเราใช้อาวุธหรือใช้เวทมันก็ใช้ตามแล้วนะ
ว้าเท่เกิน
ดูออกเปล่าคนไหนตัวจริงอ่ะ
จำได้คนนี้แน่เลยเฮ้ยอ่ะอ้าวผิดคนนะ
ไม่ใช่ ตัวจริงอยู่นี่
เฮ้ยนี่เนี่ยคนนี้เปล่าเฮ้ยคนนี้ก็ไม่ใช่มาไหนลองมาใช้จริงดี
<laughs> อยู่ข้างหลัง อย่างนี้ต้องลองกับแม่มดดูนะ
ไหนดูดีว่าของจริงจะใช้ได้เปล่า
มาลองดูมาลองดูมาเลยคุณแม่มดเดี๋ยวจะแยกร่างให้แม่มดงงนะคะเอ้ยแม่มดมันรู้ว่าคนไหนตัวจริง
เอ้า เพราะเป็นบอทมันก็เลยรู้อ่ะดิ
<laughs> ใช่เป็นบอทมาเลยรู้
นั่นไงเต็มกระบาลเลยทีเดียว
<laughs> เอ้ยยิงเลเซอร์วงเวทเลย
โอ้โหเท่จุง
ยิงเลเซอร์เวทนะคะเรามีเวทมนต์เนาะเป็นไงล่ะเป็นไงคุณแม่มดไม่มีอะดิไม่มีอะดิมีแต่กินยาเด้
ว้าว สุดยอด
ไงล่ะรู้จักเปล่าพ่อมดหมอแปลกเนี่ยรู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
แต่เสียดายนะ damage มันเหมือนเบาไปหน่อยเนาะ
damage มันเบาแม่มดมันกินยาแหละถ้ามันไม่กินยามันก็ตายเหมือนกัน <laughs> เอ้ยงงอะดิโอ้ยแค้นแค้นแค้นอะดิมันแค้นมันแค้นมันโกรธมันโกรธโอ้มันโกรธมันโกรธมันโกรธน่าดูเลย <laughs> แล้วก็มาถึงชุดเกราะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่สไปเดอร์แมนค่ะเราก็ชอบอันนี้มากๆเหมือนกันเนาะเราชอบหนังของเขามากเลย
นี่พี่เคนก็ชอบนี่ยิงไงแมงมุมได้ด้วย
โอ้ สไปเดอร์แมน โอ้ดูดิถ้ากดปุ่ม
ดูสิ
C นะคะจะเป็นการยิงกระสุนแมงมุมออกมาค่ะหรือว่ากระสุนใยแมงมุมออกมานะคะ
เฮ้ย แขนมันยึกยักยึกยักได้ด้วยดูดิจิ้ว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 
เหมือนในหนังไงเขาก็ยิงกระสุนใยแมงมุมออกมาได้นี่
อุ้ยหนใหญ่ได้ด้วยเหรอ
แล้วถ้าเรากด V ค่ะ กด V จะเป็นการชักใยนะคะใยแมงมุมน่ะแล้วเราก็โหนใยได้เนาะนี่จะโหนให้ดูนะ
โอ้ว้าวสุดยอด
ถ้าโหนใยแบบเท่มากๆเลยดูดิ
หนใหญ่ที่จริงๆด้วย
ใช่มันโหนใยได้จริงๆนะดูดิดูดิแบบว่าเออหาที่โหนนะ
แต่ต้องมีกำแพงเลยนะ
อย่างเช่นพวกแบบกำแพงหรือว่าหน้าผาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็
นี่ดึงได้ด้วยดึงดึงดึง
กด B ค่ะ ปุ่ม B เนี่ยจะเป็นการชักใยนะคะ ยิงใยออกไปแล้วก็โหนตัวเองดึงเข้าไปได้นะคะ มันน่าจะดึงเพื่อนได้เปล่า
นี่ต้องไปลองกับพวกม็อบเนาะและที่สำคัญนะสไปเดอร์แมนน่ะเขาต่อยแรงด้วยนะจะบอกให้
นี่นะถ้ากดปุ่ม F ค่ะ จะเป็นการ slow motion ค่ะ
อ๋อหอ slow life อีกแล้ว
นี่ค่ะบอกว่าโหนใยแล้วตีลังกาได้ด้วยนะ
นี่ไงช่วย
ของพี่เคนเขาเรียกว่าห้น้าที่แม่ตีลังกา
ไปแล วหงายเงือบ
เดี๋ยวเขาตีลังกาให้ดูเห็นเปล่านี่เขาตีลังกาได้
เฮ้ยนั่นไง ตีได้ด้วย
นี่ตีลังกาสามตลบติดต่อกันไงล่ะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยไม่ต้อง slow ก็ยังได้
ไม่ต้องใช้สตันแมน
เล่นเองเจ็บเองไม่ต้องใช้ stand-in เลยนะ เงี้ยเป็นไงสไปเดอร์แมนของเขาเท่ปะล่ะ นี่ต่อยแรงด้วยนะ หมัดหนักนะหมัดหนักแงมึนไปเลยใช่เปล่า
อย่างนี้ต้องเจอต่อยแบบ slow life หน่อยแล้วนี่ยิงอัดหน้าเลย
นี่ยิงเลยยิงเลยพี่เคน ยังแมงมุมติดหลังมันด้วยล่ะ
<laughs> มันขาอยู่บนตัวนี่นะ
ใช่มันคาอยู่บนตัวด้วย
นี่เลยยิงใส่เลยยิงใส่เลย
ทำให้มัน slow ลงมานิดหนึ่งปะเอ้ยโหนหนีได้ ไปเห็นป้าแมงมุมชักใยอ่ะ
ว้าว มา slow motion เวฟ
นี่ slow motion แล้ว
ว้าเท่เกิน
เป็นไงเป็นไงปิ้ว
ทุกอย่าง slow นะแต่เรายังยิงเร็วเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่เรายิงเร็วแต่ว่าทุกอย่างยัง slow เราก็ slow ซอมบี้ pig ก็ slow นะ
นี่ไงยิงเลย ยิงเข้าไปยิงใส่อ้อมเลยนี่ไงยิงอัดสไปเดอร์แมนเลยเอาไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ถ้ากระเด็นยัง slow เลยดูดิ
โอ้ยน่าสงสารซอมบี้ pig จุง
โอ้ดูดิน้องซอมบี้ pig ของพี่ไม่น่าเลย คนนี้เขาชื่อว่าไฟสตอมค่ะ เฮ้ยคาถาเขาจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไฟนะ
ว้าวโห
ว้าว
หัวร้อนหัวร้อน
โอ้โห พี่เคนเขาชอบมากเลยเพราะว่ากด C เป็นการยิงไฟได้
น่าจะมาจาก ดี ซี นะพี่เคนก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะรู้แต่ว่าเอฟเฟกต์เขาสวยเวอร์
โอ้ดูดิโอ้ย
ว่าแต่ว่าเขาเป็นฮีโร่หรือเหล่าร้ายก็ไม่รู้นะ
โอ้ยิงไฟได้อุ้ยเขาชอบหมดแหละ จะเป็นฮีโร่หรือเหล่าร้ายเขาก็เท่ทุกอันแล้วแหละ
ใครรู้จักตัวนี้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
เขาชอบมากเลยเหมือนโกสไรเดอร์เปล่า
ยิงเลย นี่ไงบินได้ด้วยยาฮ
นี่ถ้ากด spacebar จะเป็นการบินได้นะคะ
ู
ปิ้ว
ไอพ่นมาจากมือด้วยนะ
อุ้ย ใช่พ่นจากมือไฟนะ
โอ้โหอย่างเท่ตัวเนี้ย
เราก็เท่มากเลย
ไม่ใช่แค่บินได้นะยิงได้ด้วยไหนลองลองดูดีว่าหัวร้อนขนาดนี้จะเก่งเปล่า
ลองกับ monster ดูดิซอมบี้
มาลองดูดิ
pig มันตีแรงดี มาลองดิ
โอ้โหระเบิดเป็นหมู่คณะเลย
ว้าว ว้าวโอ้โหมาลุมมาตุ้มอ๋อลุมลุมหมอลุมหมอ
โหดเกิน
เอาให้ถึงดิ มันบอกว่าขี้โกงนี่แน่จริงอย่าบินดิ
นี่ยิงกลางอากาศได้ด้วย
นี่บินแล้วก็ยิงไฟลงไปได้ด้วย
อย่างนี้ไม่ต้องเลือดลดเลยนะ
โอ้ยเป็นพลังที่โกงมากๆเลยโอ้โหพลังอย่างโกงอ่ะโอ้โหดูดินี่ใครจะสู้ได้เนี่ยมังกรก็ยังร้องไห้เลยนะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นชุดเกราะของมอนิเตอร์ค่ะอ๋อฮะชุดเกราะเขาก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเป็น cosmic เนี่ยเนาะถ้าเราแบบกดปุ่ม C นะคะจะเป็น Cosmic Engineering ค่ะโอ้โหเขาจะต้องยิงได้แน่ๆเลย
ตัวนี้ก็เป็นใครแล้วก็ไม่รู้จักอีกแล้วเนาะแต่อย่างแค่เลยพลังระดับ cosmic
โอ้เป็นผ้าคลุมอ๋อแล้วก็ยิงพลังแบบเลเซอร์ cosmic ออกมาได้อ๋อ
โอ้โหอ้อมดูดิเวลายิงมันมีสะเก็ดไฟด้วย
ใช่เฮ้ยพี่เคนดูดิเหมือนออกเหล็กเลยอ่ะเหมือนกับเรากำลังออกเหล็กนี่กด
ว้า
B จะมีพลังนี่พลังจิตอยู่เลยอ่ะ
เจ๋งจุ๋งเอออะไรเนี่ย
นี่ นี่เป็นไงล่ะ
นี่ยกบ้างยกบ้างนี่เลยยกไปยกไปนี่ไงเวียงเลยนี่นะนี่นะกระแทกกระแทก
อ๋อ อ๋อ อย่าเวียงอย่าเวียง เวียนหัวอย่าเวียงอย่าเวียง
นี่ไงเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเวลาแก้แค้นแล้ว
แล้วก็กด B ค่ะจะเป็นการ teleport ได้ค่ะ warp ได้นี่หายตัว warp ได้ชวบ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 เป็นไงเป็นไง
แถมเปิดประตูวาร์ปได้ด้วยนะ
ว้าอย่างเท่อะดูดิ
ว้าเท่เกินห้ามใจ
โอ้ยดูภาพคุมเขากันผิวสวยมากเลย
ไหนลองดูดิพลังระดับ cosmic จะเก่งแค่ไหน
นี่เปิดเลเซอร์ cosmic ก่อน
โอ้โหกระเด็นเลย
เงี้ยล่ะเงี้ยล่ะออกเหล็กออกเหล็ก แถวบ้านเขาเรียกว่าออกเหล็กอะเนี่ย
ตัวน่าสงสารซอมบี้พริกจุง
โอ้ยดูท่าดูท่าโอ้ท่าอย่างเท่เลยดูดิ
สองสามทีก็ตายแล้วดูสิ
นี่ warp หนีได้ด้วยนะ
โอ้ย warp ขึ้นต้นไม้ได้ด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็ยกมันขึ้นมาแล้วก็ยิงด้วยยิงกลางอากาศ
โอ้ โหดเกิน
<laughs> เขาเรียกว่ายิงกลางอากาศเงี้ยล่ะ
หมดทางสู้นะแบบนี้
นี่ฟิ วยังไม่ตายวันนี้ยังไม่โดนจังๆนี่นะโดนจังๆแล้ว
หัวกระเด็นเลย
นี่ที่ว่า damage แบบรุนแรงต้องร้องขอชีวิตเลยนะต่อไปนะคะจะเป็นชุดเกราะของกัปตันอเมริกาค่ะฝั่งมาเวลบ้างเนาะนี่เขาจะมีโล่นะแต่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นของฟาลคอนนะคะว้าเหมือนนกเหยี่ยวเลยเนาะว้าดูด
นี่ปกติเขาก็บินได้ด้วยนะ
ิ ฟาลคอนของเขาต้องมีปีกนะ
แล้วก็มีโล่ด้วยไหนลองปานี้ปาได้เหมือนในหนังเปล่า
นี่กด C นะคะเป็นการกันโล่ด้วยค่ะโอ้โอ้โอ้
นี่แน่ต่อยด้วยโล่ต่อยด้วยโล่
ปาโล่ด้วยนะไม่รู้มันจะกลับมาเปล่าลองปาเปล่ากด C นะคะแล้วก็คลิกซ้ายค่ะฟิวนี่เป็นการปาโล่ค่ะ
ไปแล้วไหนปามั่งปามั่ง
แต่ปาดิอ้าวมันไม่ก่ลับมาพี่เคน
นี่แน ไปแล้วอ้าว
อ้าว อ่ะปกติเขากลับมาปะ
เฮ้ยมันไม่กลับมาดิ
อ้าวไม่กลับเหรอ
เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วไม่กลับมาเลยไปตามหาสิ
อ้าว อ้าวเฮ้ย อ้าวไม่อยู่ไหนเนี่ยอ๋อร่อนได้ร่อนได้มีปีกร่อนได้
โอ้โหอ้าว เดี๋ยวก่อนไอพ่นไม่มีอ่ะอ้าว
ไม่มี
ทำไมบินถลายพื้นไปอย่างนั้น
ยังไม่มียังไม่มีรอซ่อมแป๊บหนึ่งนี่ร่อนได้อ๋อ่
โอ้ไม
เหมือนมีปีกร่อนได้อะเนาะ
ทำไมเป็นนกแล้วบินไม่ได้ล่ะเนี่ย
<laughs> โอ้ยต่อยหนักด้วยนะแต่ว่าเราหาโล่เราไม่เจอแล้วว่าโล่เราอยู่ไหนเนี่ย
ไว้อะไรแป๊บ
<laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นชุดของด็อกเตอร์ออตโตพุสนะคะก็จะเป็นเหล่าร้ายในฝั่งของมาเวลเนาะ
ว้าวนี่เหล่าไหลดวงใจเลยนะเนี่ย
กด G นะคะเป็นการเรียกแขนออกมาค่ะนี่ดูดิมันเป็นคล้ายๆกับแขนของอะไรอะพี่เคน
มันคือแขนของปลาหมึกไงเหมือนสมชื่อ
อ๋อแขนของปลาหมึกใช่ปะนี่กด V ค่ะเป็นการยิงแขนของปลาหมึกออกมาได้เนาะปลาหมึกเหล็กนะคะนี่ไงดูดิมันเจาะศัตรูได้เจาะเพื่อนได้นะ
นี่เนี่ยจิ้มเลยจิ้มเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเจ็บเปล่าเจ็บเปล่าเจ็บดิ
โอ้ ย นี่กด V เห็นเปล่า กด V เป็นการคีบเพื่อนไปด้วยได้นะคะ เนี่ย กด B เนี่ย
ว้าวจับได้ด้วยเหรอ
ยิงเอาไปจับนะ จับเพื่อนมาได้เนี่ยเห็นปะยกเพื่อนได้เนี่ย
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนอ๋ออย่าเพิ่งลากพี่เคนไปโอ้ปล่อยพี่เคนนะโอ้แย่แล้วลากไปด้วยแล้ว
เหมือน Octopus จริงๆเลยเนาะดูดิมันหิ้วเพื่อนได้ด้วยอ่ะ อย่างเท่เลยอ่ะ เหมือนในหนังเลย นี่กด B นี่ง้างแล้วง้างแล้ว
มีมีดออกมาด้วยเหรอ
ง้างแล้วยิงใช่ เรียกมีดออกมาได้นะ มันมีมีดซ่อนอยู่ข้างในเห็นเปล่า
โอ้โหโหดเหมือนในหนังเลย
นี่จิ้มจิ้มจิ้มเพื่อนได้แทงเพื่อนได้
นี่เหมือนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เจ็บนะเจ็บนะโอ้เจ็บนะอู้อู้เจ็บ
น่าจะแรงกว่าอันแรกนะ
ว้าแรงเนาะว้าสุดยอด ลองดูกับพวก monster เปล่า
ไหนลองดูมันจะเจ๋งสมชื่อเปล่า
ลองดิเฮ้ยมันต่อยได้ เฮ้ยมันเสียบได้ เฮ้ยมันแทงได้
โอ้โหแทงแทงแทง
เอาแล้วจ้วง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 
แทงเป็นงูเหล็กเลย
จ้วงได้จ้วงได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยยกนายมาก่อน
แหลมเปรี้ยวแหลมเปรี้ยว
ยกยกนี่ ยกแล้วแทงต่อ นี่บีบด้วย <laughs> ดูดิ ยังไม่ทันโดนตัวเราเลยนะ มันเข้าไม่ถึงตัวเรา zombie pig มันตายซะก่อนแล้วอ่ะ โอเค มาถึงตัวต่อไปค่ะ จะเป็นชุดเกราะของแบทแมนนะคะ แบทแมนเขาก็ชอบนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่เคน
ทำไมเหรอ
เพราะว่าฉันรวย
อ๋อหอพี่เคนก็อยากเป็นแบทแมนน่ะ
เป็นสโลแกนของแบทแมน แบทแมนเขาชอบพูดว่าก็ฉันรวยอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไปคีย์ของเล่นเพิ่มนะ
<laughs> แต่ว่าเราไม่ได้รวยเราจนใช่ป่ะพี่เคน
น่าดิ
<laughs> เรายืมชุดเขามาใส่ แล้วก็กด C แล้วก็เลือกอาวุธของแบทแมนได้นะคะ อยู่ที่กลางหน้าจอเนาะอย่างอันเนี้ยเราปาแบทแมนได้นะคะ
ว้าว
แบบเออไม่ใช่ปามีดแบทแมนได้อะเนาะ
ดูสิเป็นรูปโลโก้เขาจริงๆด้วย
ว้าอย่างเท่อะดูดิว้าเก็บได้ด้วย นี่แล้วก็มีปืนด้วยนะเออเป็นปืนฉมวกใช่เปล่า
ไว้ปีนะดิ
ใช่เอาไว้โหนตัวปีนขึ้นที่สูงไง เพราะว่าแบทแมนเขาก็บินไม่ได้อะเนาะเขาใช้ปืนฉมวกแทนนะคะ ในการโหนตัวเนาะ
แล้วเราก็โหนไป
โหนตัวยิงแล้วก็โหนตัวไปมาแบบนี้นะคะ
แล้วก็บินได้ด้วย
นี่แล้วก็เขาสามารถแบบผ้าคลุมของเขาร่อนได้นะคะ ว้าเท่อีกแล้วอ่ะดูนี่
อันนี้ที่สมจริงฟอลคอนเมื่อกี้อะไรบินไม่ได้งงเลย
<laughs> นี่วู้ฮู้เราใช้เข็มขัดเนาะนี่ในการร่อนลงมาค่ะโอ้ร่อนลงมาเหมือนค้างคาวเลยเนาะเออมันเหมือนค้างคาวจริงๆอะนะ
ก็ถึงเป็นแบทแมนไง
ว้า เป็นไงเป็นไงเป็นไงน็อกไปเลยใช่เปล่ากับ zombie pig
เสียดายนะ ไม่มีโจ๊กเกอร์อะถ้ามีโจ๊กเกอร์คงเท่เลย
<laughs> ถ้ามีโจ๊กเกอร์เหรอพี่เคนพี่เคนจะเป็นโจ๊กเกอร์แล้วเขาก็จะเป็นแบทแมนมาจัดการพี่เคน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นชุดเกราะของมิสริโอนะคะอืมดูห่วงเขาสิกด C จะเป็นการยิงเลเซอร์นะชาร์จแล้วยิงเลเซอร์นะคะ
ตัวร้ายในสไปเดอร์แมนมาอีกแล้วนี่แน่ยิงเลย
โอ้ยเท่อีกแล้วอ่ะดูนี่เขาชอบคนนี้นะ เพราะว่าเขายิงเลเซอร์ได้ค่ะ
หัวนี่เหมือนหัวปลาทองเลยนะ
<laughs> ก็จะเป็นการชาร์จพลังยิงเลเซอร์แบบออกมาอย่างรุนแรงเลยค่ะว้าวสุดยอดดูดิเลเซอร์มันออกมาจากสองมือของเราเลยนะ
แล้วชุดเขาฟรุ้งฟริ้งเหมือนในหนังเลย
ใช่ชุดเขาเรืองแสงเลยนะ เท่มากๆเลยอ่ะ
เสียดายนะไม่น่าเป็นตัวร้ายเลย
เอ้ยมันก็ต้องมีตัวร้ายให้เก่งบ้างเปล่ากดตามตัวอักษรภาษาอังกฤษได้นะคะเพื่อเป็นการแบบแยกร่างเนาะ
เอาเฮ้ยมาอีกแล้ว
นี่แยกร่างไล่เวทได้เหมือนด็อกเตอร์สเตรนจ์เลยนะ
คุ้นๆนะเนี่ย skill ย้อมแมวเนี่ย
ใช่เขามี skill อยู่คล้ายๆกันอยู่นะ
เฮ้ยแต่ในหนังเขาสร้างตัวปลอมได้เหมือนกัน
ใช่ในหนังเขาก็สร้างตัวปลอมได้เออเขาจำได้เขายังพอจำได้ลางๆนะพี่เคน
นี่นะยิงเลยอยู่ไหนตัวจริงอยู่ไหนนี่นะจริงให้หมดเลยนี่นะเอาอยู่นี่เหรอ
โอ้ ท่าทางจะไถให้หมดเลยใช่เปล่านี่กด B นะคะก็จะเลือกวงล้อได้ค่ะว่าเราต้องการคำสั่งแบบไหนแล้วก็กดตัวอักษรภาษาอังกฤษตามเลยเนาะอย่างอันนี้เราสั่งโดรนปืนเป็นการล็อกเป้าพี่เคนไว้นะคะ
โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงได้เลย
โดรนปืนมันก็จะล็อกเป้าพี่เคนวิ่งไปที่ไหนโดรนปืนมันก็จะวิ่งตามไปเนาะ
เอาเฮ้ย
ตามไปยิงนะคะ
เดี๋ยวก่อนลำบากแล้ว
เรียกได้ว่าหนียากหนีไม่ได้แล้วแหละ
ลำบากชีวิตแล้วไหมล่ะเอ้ยเดี๋ยว
<laughs> ดูดิมันล็อกเป้าพี่เคนอ่ะไม่ปล่อยพี่เคนเลยอ่ะพี่เคนต้องสู้กลับนะ
เราพูดเดียวกันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกันโอ้โห มานี่เลยลองซอมบี้พิกดิ
มาเลยซอมบี้พิกใช่ป่ะเจอเลเซอร์ไปไหนเป็นไงล่ะเลเซอร์สีเขียวๆนะ
อือหือเออแต่พี่เคนงานเข้าอยู่พี่เคนยังโดนยิงอยู่เลย เดี๋ยวก่อนไปทางโน้น
<laughs> พี่เคนต้องยิงกลับดิยิงทำลายปืนมันดิ
โอ้สงสารมันน่ะมันพวกเราไม่ใช่เหรอ
เขายิงทำลายปืนได้มันพวกเดียวละมันยิงพี่เคน <laughs> มันล็อกเป้าพี่เคนไว้แล้วพี่เคนหนีไม่พ้นหรอกนะ
นี่โทนี่สตาร์เป็นคนผลิตเองนะโดนเนี่ย
นี่เป็นไงเป็นไงว้าวบินได้เป็นไงล่ะ
ว้าวแจ่มไปเลย
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วแล้วพี่เคนช่วยเขาหน่อยเขาจะตายแล้วยิงเลยยิงเลย
มานี่นะยิงอัดเลยนี่นะนี่นะเป็นไงล่ะอือหือหงายเงือบหงายเงือบ
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นแหละ อ๋อพี่เคน damage ทำลายล้างสุดยอดเลย
ว้าว ว่ามันแรงนี่เหมือนกันนะเนี่ย
ว่ามันสูสีกันนะสมน้ำสมเนื้อกับฮีโร่เลยแหละ
เขายิงคนบนต้นไม้บ้างได้ปะ
ถ้าเขาเป็นฮีโร่ก็จะเจ๋งมากเลยนะเพราะว่า mod มันเจ๋งมากเลยดูดิว้าสุดยอด burn หมดเลยอ่ะเหมือนเราจะ burn อะไรสักอย่างนะเนี่ย <laughs> ยอดเลยว่องไวใช่เลยนะเนี่ยเออฮึอ้าวเฮ้ยมาตอนไหน
อ้าวเฮ้ย ตั้งงั้นน่ะ
อยู่ดีๆก็มาฟันกันเฉยเลือดมันจะหมดแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดเกราะของวิชั่นนะคะนี่ถ้าเรากด C นะคะเราจะสามารถยิงออกมาได้ค่ะ
ว้าวสุดยอด
ลำแสงเลเซอร์ของ Mind Stone เนาะนี่กด C ฟืบนี่ฟิวชาร์จยิงใช่ชาร์จยิง
ชาร์จยิงด้วยโอ้โห เท่กว่าในหนังอีกเนาะ
นี่เป็นไงล่ะบินได้ด้วยนะบินได้ดูผ้าคลุมของเขาดิผิวสวยปะล่ะ
และที่สำคัญนะมันทำให้ตัวโปร่งได้ด้วยนี่ไงมุดใต้ดินได้
ถ้าเรากดปุ่ม V นะคะปุ่ม V จะทำให้เราล่องหนแล้วก็มุดดินได้เหมือนกับว่าร่างกายของเราเนี่ยไร้มวลสารนะคะไม่มีมวลสารเลยเนาะ
อย่างนี้ก็ต่อยไม่โดนอะดิ
เหมือนเราล่องหนแบบว่าเป็นผีไม่มีมวลสารอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมุดพื้นได้ล่องหนได้นะคะ
ไหนลองดูดีว่าสู้ได้เปล่า
ไม่ดูก่อนทำลายล้างเป็นไงล่ะ
โอ้โหดูยิงแสงเดี๋ยว
แต่ยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะมันยังไม่ตายทีเดียวมันสู้วันพันแมนไม่ได้วันพันแมนนี่หมัดเดียวจอดเลยนะเจอหมัดจริงจังเข้าไปเนี่ย
เฮ้ยแค่นี้ก็โหดแล้ว ถ้าอยากเก่งเหมือนวันพันแมนต้องไปวิดพื้นเพิ่มนะ
<laughs> พอดีผมร่วงหมดหัวกันนะ <laughs> เพราะว่าไซตามะหรือว่าวันพันช์แมนเนี่ยเขาซ้อมร่างกายนะคะฟิตซ้อมร่างกายทางกายภาพเนี่ยจนผมเขาร่วงหมดหัวจนเขาหัวโล้นเลยเนาะอืมแต่ว่าเรามีแค่ชุดเกราะก็พอแหละต่อไปเราก็ไปสู้กับมังกรกันต่อดีกว่านะ
ไหนไปกันเลยช่วย
ซึ่งเราเนี่ยเลือกชุดเกราะของไอรอนแมนนะคะออกไปสู้กับมังกรค่ะ
โอ้โหดูสิเจ้ามังกรอยู่ไหนเนี่ย
พี่เคต้องช่วยเขายิงนะเพราะว่าเขาจะทำลายนี่ก่อนคริสตัลมังกรก่อนนะ
โอ้ยนี่อย่างเท่
อุ้ยเป็นไงล่ะอุ้ย เลเซอร์ของไอรอนแมนพี่เคนทำลายคริสตัลมังกรได้
นี่เจอมิสเตอริโอซะหน่อยนี่นะนี่นะเป็นไงล่ะ
นี่ไงล่ะเลเซอร์ของมิสเตอริโอเนี่ยทำให้มังกรเนี่ยเลือดลดพวบๆได้เลยนะ
นี่ยิงเลยนี่นะ
เดี๋ยวเขาต้องยิงคริสตัลมังกรก่อนแล้วเราก็ยิงลำแสงลงไปลำแสงเลเซอร์ของไอรอนแมนแต่ว่าเจ้ามังกรก็ยังถึกอยู่เจ้ามังกรยังทนทานได้อยู่ค่ะ
เฮ้ยอย่าหนีดิ
เฮ้ยพี่เคนจัดการเลยพี่เคนยิงแรงกว่าเขา
นี่ไงยิงอัดเลยนี่ไงยิงเลย
อัดเลยพี่เคน
คือยานี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
มันไม่ลงมาหรอก ยิงเลยยิงเลยตีไงล่ะหูยมังกรร้องไห้ดูดิ
โอ้ยแสงมันแสบตายจุงเบย
มังกรบอกว่าอย่ารังแกแล้วนะมนุษย์มนุษย์ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยนายได้หรอกตีเป็นไงล่ะ
นี่แน่เรียบร้อยยาฮู
อ๋อพี่เคนมังกรไปแล้วอ่ะ
หลับสเบย
ตุยเย่แล้วอ่ะอุ้ยแค่มีชุดเกราะแค่นี้นะก็จัดการมังกรได้สบายละมังกรก็อยู่ในกำมือของเราฮ่าฮ่าฮ่าโอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิว mod ชุดเกราะแล้วก็อาวุธของพวกเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบซุปเปอร์ฮีโร่แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย